นี่คือเฒ่า สวัสดีจ้า มื้อนี้ยาย ยายไม่กะ แกง ไผ่หุ่ม
สวัสดีครับ
เออสิใส่ปลาทูด้วย
มาปอกอีหุ่มน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิแกง
แกงไผ่หุ่มว่าแต่ยาย
แกงแกงธรรมดาบ้านเฮานี่
ว่าแต่ยายไป ธุระมาพาหลานไปหาหมอ มาเลยยายก็จะมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะจ้าเนาะ น้องสาวก็ไล่ไก่ <laughs> อ่ะปอก แกงใส่ไผ่หุ่มกินแซ่บๆเลยมื้อนี้ หลานชายก็เป็นไข้หวัด อิหยังเขาเขาเอิ้น สายพันธุ์ใหม่เขาว่า แต่เพิ่นว่าบ่ต้องนอนดอกเพิ่นว่า มากินยาอยู่เฮือนเด้อจ้าเด้อยายก็จะมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก ยายไปทางใดบ่ได้ดอกช่วงนี้ พี่น้องเอ้ย หารอๆแหล่ๆแถวบ้านเฮาเลยอย่าหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ แฟนคลับสู่ผู้ทุกคนนี่ <laughs> แบบสิปอก ได้ไผหุ่มมาแต่ข้างเฮือน จ้าเด้อ ยายก็เลย โอ้ยสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็น่าเอายายว่าจังซี่ <laughs> เฮ็ดคลิปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากก็น่าเนาะพี่น้อง อืม จะสิหาหยังเนาะพี่น้องเนาะ ดูจะยายจะไปหาหยังดู พ่อหลานเพื่อ ไก่ ขอโทษขออภัยด้วยจ้าบ้านบ้าน นะจ้าเนาะ บ้านบ้าน <laughs> ไล่ไก่ไล่กา ไก่กระดือ พี่น้อง ปอกแล้วยายก็จะไปแกง ไป
เอ้ยบอกแล้ว
แกงแซ่บๆเลยมื้อนี้
บอกแล้วยายก็สิไปแกล้งเด้อ
เออยายตาทอง ว่าตลอดไป อ่านี่ ยายก็สิ แกงไผ่หุ่มแกงส้มไผ่หุ่มใส่ปลาทูนะจ๊ะเนาะ ยายก็บ่อันนี้คือกันยายก็ไปหาหมอมาคือกันพี่น้องไปกับหลาน หาหมอสองคนเลย หลานก็นอนละงองอยู่ อยากกะทิกินเฮ็ดอยากให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ตาท้องก็สิตำบักพริก
ตำพริกกันเด้อพี่น้อง
ตำบักพริกใส่ปลาทูอู้เลยตำบักพริก มี บักพริก โอ้ยบ่ผิดบ่ถูก พี่น้องเนาะ แกงปลาทู ซื้อเข่งละยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบาท จ้ะเนาะ เป็นจังได
เหนียว
เหนียว
บ่แหลกเลย
อ่า บักพริกมันถึงพ้นมันก็เหนียวแล้วเว้ย <laughs> ใส่หอมลงไป
อุ้ยด้วย
ตรงนี้อยู่ออกใกล้ๆเด้อพี่น้องมันสิโป่งใส่ตา <coughs> ขอโทษขออภัยจ้ะ นี่พี่น้องก่อนสิแกงตาทองปกต้มข้าวเปียก ใส่หมูให้หลานเนาะจ้ะเนาะนี่ ต้มข้าวเปียกใส่หมูให้หลานแล้วนี่ ต้มซื่อๆบ่ได้ใส่หอมเด้อจ้าเด้ออย่าพิษไข่ ปรุงไว้แล้ว ปิดไว้พร้อม
หมอแก้
อืมบักพริก
กดกดพริกใส่ด้วยพี่น้อง
พริกลงไป พริกตับใส่หัวหอม
กดพริกด้วยครับ
ใส่กระเทียม
ใส่กระหอมพี่น้อง
ครับ เฮ็ดแซ่บๆด้วยตาทอง
แซ่บอยู่ครับ
<laughs> ใส่ลงไป
ใส่หมอ
นี่ ผักหุ่มลงไป
ผักนางหุ่ม
พี่น้องเอาปลาใส่น้ำเนาะจ้าเนาะเอาปลาทูปลาที่ยายหามาเลยจ้าปลาซปลาหมอเมฆไข่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ปลา พี่น้อง ปลาเข็งใส่ลงไป น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้ากวดเด้เนาะพี่น้องเนาะ ตาซอง
เป่าก่อน
ใส่รสดีลงไป ตาซองบ่ได้ใส่ผงเลยใส่แต่รสดีได้จ่าเด้อสูตรของยายทอง หรือตาทอง พอครัว ประจำบ้านยาย
คนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแจะซีบก่อน
เอา
อืม
แซ่บล่ะ
ทำนี่พอแล้วพี่น้องพี่น้องเด้อ
คือบะขามลงไป จ้า
อ๋อ
ด้วยสารจ้า จ้าไปรถตู้ไปหาหมอรัตนะ หลานชายมาถามข่าวถามข่าว อืม
ใส่หักครึ่งเลยเด้อพี่น้อง
อืม เออใส่ปลาทูลงไปอีก พี่น้อง เป็นมีทุกอย่าง <laughs> ไผ่ตูพัตเภา ไผ่ตูไทย เออ แต่ก็เลยถ่ายคลิปอยู่ก็เลยเว้านำเนาะพี่น้อง <laughs> ได้เห็ดบานบานเออเออ
ซีบ่ได้เห็นดอก
ร้านไส้รอหลักดินเลยมีร้านสาวบ่ถาม
มีหลานสาวครับ เอฟ ซี
เอ็มจะมีร้านสาวเขาเด้อ
เรื่องนะครับผม
เบิ่งเด้อจ้าเด้อนี่ร้านไส้
ครับ
นายเออมาเก็บไผ่ อันนี้ไผ่อีตูไทย
สู่ไทยหรือว่า
หรือไปตะเภาเนาะนี่
กระเพราครับ
ทางบ้านจ้า
เรียกไอตู
ใส่หอม
ตัวนี้ใส่หยังเท่านี่
ผักกะแยง
ผักขะแยงลงไป ไปเจ้าจะว่าใส่ไผ่นั่งรักนะ
เปลี่ยน บ่ใส่ผักกะแยงมื้อนี้
เออ ใส่ผักขะแยงแสบๆเลย น้อง
ปลาซิว
ปลาซิวที่ได้มาใส่ให้หมด
ใส่หมดทุกอย่างเลยพี่
กระปูตะทองจีกินกับเขาแต่ <laughs> แต่เจ้า <laughs> เออ
เบิ่งบัดนี้สิชิมให้เห็นเด้อพี่น้อง
อ๋อ
ใส่แล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
ใส่เรียบร้อยหมดแล้ว แซ่บแซ่บ
แต่มาแสบคักแต่พี่น้อง
เออพร้อมเสิร์ฟได้เลย
เออแสบอีหลี
ไปพี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้ว
เอาให้ยายชิมก่อน
บ่ยายบ่ซีมหรอกให้เจ้าซีมกับหูตัว
อ๋อ
ยายสิถ้ากินเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมเสิร์ฟเลยอุ้ยหอมห่วยห่วย
แต่รสชาติปากบ่คือกันเลยพี่น้อง
หอมห่วยห่วยเลยแปลกๆไม่เท่าหอม ผักขะแยงเลยตัวนี้ไปตา อุปะชิวเนาะหางมันบ่ได้หลาย
มาพี่น้องมา
สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้ามาด้วยจ้าเด้อมากิน
แล้วใส่เลยได้
เออ ที่เขาแรง ยายกินเตเว่นอยู่หรอกเด้อจ้าเด้อมึง หิวหิว
หิวแห้งบ่ยาย
แกงไป อืม
ตัวหอมๆแซ่บแซ่บนะพี่น้อง
ตัวนี้บอกพริกยาย บ่แม่นบอกพริกใหม่ แซ่บๆพี่น้องเด้อ มามา แฟนคลับทุกทุกคน
มามันนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
เสียบมาเถาเนาะ น้อย
โอ้ หอมแป้งน้ำผู้สาวเด้พี่น้องเอ้ย
เอาเอาหนังมันจะเปลี่ยนวะเนาะ อืม ไผ่อันนี้วะน่ะ มันจองบ่วะอืม แซ่บพี่น้องแซ่บ เออ อยากกลัวมาแกงมันเนี่ย
อืม
เอามาแต่ มาแต่ในสวน
กินแล้วว่างมันนี้เด้อพี่น้องเด้อ
คิดเอาไปเนี่ยลูกแล้ว อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง ไผ่ป่า
เด้อป้าได้
มาพี่สิเปิดละ
ตัวนี้ป้าชอบตาชอบ
อืม อืม บ่เอามาเท้า
เปลืองตัว
พี่น้องมาเด้อมาเด้อ ปลาเข็งโอ้แซ่บแซ่บ มัน อืม อยู่กินเบบานบาน
อืม กินแบบนี้แหละ พี่น้อง
อืม
ใหญ่เท่าเท่าเพียงแต่กินหลายหลาย
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ ปิด
อืมกินน้ำ หมูพี่หมูคองให้น้ำบ่
เสียบที่หนวดเขาเนาะ
เหลือแล้ว
เออ เอาไปน้องมาอือ น้องได้ น้องดีเสียบดิอืม กินผักหลายๆพี่น้อง เปื่อยดิ ว่างไว้มันพอเจ็บมันต้องพี่น้อง แฟนครับมา คืออยากสิเลยเนาะพี่น้อง มันดีไหมพี่น้องป้าเก่ง เอาหน่อยมา กบหน้ากบตาคิดอย่างเดียวนะเถอะ
กินอย่างเดียวตัวเนาะพี่น้อง เฮ้ย
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
กินน้ำพอให้น้ำพี่น้อง
แซ่บแห้งโอ้ย มีปลาซิว จะตักซิวปลาซิว อืมอืม กลางบ่
ข้างบ่ต้องย่านเด้อเบิ่งแถวดีปาน
ไข่ ไข่ไม่เท่าไข่แต่ไข่กำลังไข่น้อยๆเออ ก็ กลาง ว่าขิงมันจะกลางมันพี่น้อง มันยังอะไรต่อ ก็ยังมาแก้เดียว จับแก้มาอีกเดียว จับแก้มาอีกก็ได้ ไปสอบไปตักแก้มาอีกบ่
คือ เอาน้ำแกงก่อนพี่น้อง
อืมเอาน้ำแก้มาอีก แซ่บๆเมื่อถ้วยหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะเออ เมื่อถ้วยหนึ่งแล้วอืม อืม
มาพี่น้องมา
อืม
โอ้ยปากกระโหลดเอื้อ
ปลาหลุม
เอาแล้วมันก็ล้มเนาะพี่น้อง
เอาบัดนี้ ที่ประตูเนาะที่ประตูหนังละ
เอาหนัง เอาเอาหนังใหญ่
จบคลิปดิ
อยากได้ใหญ่ตัว
นี่ไปเอาเขาอีก
เอาเขาเอาเขาอยู่ก็
เออเอาเขาอีกก็ได้ อืมแต่ชอบไปแสบ แต่เมื่อสองถ้วยได้ บ่หลาย เป็นคนไรหยอดน้ำ เอาก็แสบน้ำเลยพี่น่ะ ยายเป็นคนไรหยอด
ฮะ อืม
อ่ะบัดนี้ ยายก็สิจบคลิป ที่เขา แกงพายุหุ่ม ใส่ป้าก็ใส่ปลาทูไว้เพียงแค่นี้ด้วยจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอดสวัสดีจ้าไล่ลาพี่น้องด้วยจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
ก็ปิด <laughs> มันก็ปิดอีกก็ได้